แล้วทำไมต้องเอาคนตั้ง200คน ไปไล่ล่าช้าง น้องมีความสับสนวุ่นวายคุณรู้ไหมคะคุณทำให้คนค่อนประเทศเขาเกิดความซึมเศร้า ช้างตัวเดียวเนี่ยคุณอย่านึกว่ามันไม่สำคัญนะ มันต้องเป็นวาระแห่งชาตินะคะ อะไรนะ ใช่ข้อสำคัญคือใช้เหล็กแหลมแทงแล้วฉีดยาตั้ง5 โดสยิงไปได้ยังไง
คำนี้หนูชอบค่ะ
แล้วไม่ประเมิน
วาระแห่งชาตินี่หนูชอบค่ะ
มันต้องเป็นวาระแห่งชาติสิ
ช่วยน้องใช่ค่ะ
เพราะว่า สัตว์ ทุกชีวิต มีค่าเทียบเท่ากับมนุษย์ คุณต้องรู้ดีคุณอยู่ป่าคุณทำงานเกี่ยวกับป่าไม้คุณต้องรู้ถ้าไม่มีช้างเลยป่าจะทรุดโทรม เพราะว่าอาหารที่ช้างกินเข้าไปทั้งหมดเนี่ย เขาอุจจาระออกมาอึถ่ายออกมามันจะเป็นปุ๋ยมันจะเป็นแร่ธาตุมันจะสร้างพืชพันธุ์ไม้ใหม่ในระหว่างที่ช้างเดินไปก็แค่ถางทางให้มีทางเดินให้พวก คนในอุทยานสบายด้วยเกี่ยวกิ่งต้นไม้ไปอะไรต่ออะไรก็สร้างแสงแดดขึ้นมาให้แล้วทำไมจะต้องไล่ช้างออกจากป่า ด้วยวิธีที่ เหมือน ตั้งใจไปฆ่า ชุดแรกต้องหยุดและประเมินแล้ว ว่าเป็นยังไง ประเมินก็อายุก็ผิดเมื่อประเมินผิดโดสยามันก็ต้องผิด คุณทำได้ไง5 โดส 5 โดสน้องซัดเข้าไปน้องเนี่ยแบบ สับสนวุ่นวายไปหมดแล้วไม่ได้แสดงอาการดุร้ายเลยณวินาทีนั้นน่ะคนทั้งประเทศที่เขาดูอยู่เนี่ยเขาร้องไห้ ในความสะใจของพวกเนี่ยที่คุณไปทำกันน่ะ คุณรู้ไหมว่ามันต้องเป็นวาระแห่งชาติ อธิบดีต้องลาออก ทุกคนต้องได้รับโทษทางวินัยทางอาญา อันนี้ที่เรามาเรียกร้องเพราะเราต้องการให้เป็นวาระแห่งชาติแล้วไม่ใช่เราคนเดียวเราเชื่อว่าคนทั้งค่อนประเทศ ช้างต้องอยู่ร่วมกับประชาชนได้ต้องอยู่ร่วมกับคนในพื้นที่ได้เพราะคนในพื้นที่เขายินดีและเขารักน้องกันทุกคน เขามีความน่ารักเขามีความอะไรที่อยู่ร่วมไม่ได้ก็คือผู้ที่ไปเอาผลประโยชน์ กลัวคนจะไปเหยียบช้างที่ตั้งเต็นท์กลัวคนจะทำมาช้างจะมา ทำลายสนามกอล์ฟ ต้องไปสืบดูด้วยนะว่าคนพวกนี้ได้ ประโยชน์มาโฉนดหรือการเข้าไปครอบครองด้วยวิธีไหน เพราะว่าอะไรมันไม่ใช่ที่ของเขานะเขาสำหรับให้คนทำกินคนทำกินที่อยู่ที่นั่นอย่างแท้จริง ป่าสงวน มีรีสอร์ท ป่าสงวนมีสนามกอล์ฟได้อย่างไร
คุณผู้ชมครับจากกรณีประเด็นที่หลายคนออกมาวิพากษ์วิจารณ์อย่างมากนะครับสำหรับปฏิบัติการการเคลื่อนย้ายสีดอหูพับช้างป่าเพศผู้เพื่อส่งกลับสู่แหล่งที่อยู่อาศัยและเข้าสู่กระบวนการฟื้นฟูพบระหว่างการเคลื่อนย้ายช้างมีอาการทรุดและสิ้นใจระหว่างการเคลื่อนย้ายซึ่งเหตุการณ์ดังกล่าวสร้างความสะเทือนใจให้กับเจ้าหน้าที่และผู้ติดตามภารกิจนี้อย่างใกล้ชิดขณะเดียวกันก็มีคำถามจากสังคมมากมายว่าเป็นการสั่งย้ายหรือสั่งตายกันแน่ล่าสุดครับกลุ่มประชาชนและมวลชนคนรักสัตว์รวมตัวชุมนุมบริเวณหน้ากรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชเพื่อเรียกร้องความเป็นธรรมให้กับสีดอหูพับช้างป่าที่เสียชีวิตระหว่างการปฏิบัติการเคลื่อนย้ายของเจ้าหน้าที่โดยบรรยากาศการประท้วงเป็นไปอย่างเข้มข้นมีการชูป้ายข้อความหูพับต้องไม่ตายฟรีพร้อมตะโกนกดดันให้นายอรรถพลเจริญชันษาอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชลาออกจากตำแหน่งทันทีเพื่อแสดงความรับผิดชอบการชุมนุมครั้งนี้มีบุคคลที่มีชื่อเสียงและนักอนุรักษ์เข้าร่วมหลายรายไม่ว่าจะเป็นทรายสก๊อตนักอนุรักษ์ทางทะเลอุ๊บวิริยะผู้จัดการดาราชื่อดังและตุ๊กเดือนเต็มดารานักแสดงรุ่นใหญ่ซึ่งกลุ่มคนดังกล่าวได้ใช้พื้นที่โซเชียลมีเดียในการโพสต์เชิญชวนมวลชนให้ออกมารวมตัวกันก่อนหน้านี้เพื่อส่งเสียงถึงผู้บริหารระดับสูงของกรมอุทยานต่อความสูญเสียที่เกิดขึ้นโดยทางด้านของตุ๊กเดือนเต็มครับหนึ่งในแกนนำกลุ่มคนรักสัตว์ได้ตั้งคำถามถึงความโปร่งใสในการจัดการพื้นที่ป่าสงวนโดยระบุว่าเหตุใดจึงมีการออกเอกสารสิทธิ์จำนวนหลายร้อยไร่เพื่อเอื้อประโยชน์ให้กลุ่มทุนทำธุรกิจไร่ขนาดใหญ่และแคมป์ที่พักพร้อมวิพากษ์วิจารณ์วิธีการเคลื่อนย้ายช้างที่ใช้อาหารล่อและระดมฉีดยาสลบถึง5เข็มซึ่งมองว่าเป็นการกระทำที่เกินกว่าเหตุและเป็นต้นเหตุสำคัญที่ทำให้ช้างตายนอกจากนี้นะครับกลุ่มผู้ชุมนุมยังได้มีการยื่นข้อเรียกร้องให้อธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชรวมถึงทีมสัตวแพทย์ที่เกี่ยวข้องแสดงความรับผิดชอบด้วยการลาออกจากตำแหน่งทันทีพร้อมเรียกร้องให้มีการตรวจสอบการออกเอกสารสิทธิที่ดินเขตป่าสงวนดังกล่าวว่ามีความถูกต้องตามกฎหมายหรือไม่โดยยืนยันว่าป่าสงวนควรเป็นที่อยู่ของสัตว์ป่าและชาวบ้านในพื้นที่แท้จริงไม่ใช่พื้นที่เพื่อการพาณิชย์ที่ต้องแลกด้วยชีวิตของสัตว์คู่บ้านคู่เมืองอย่างช้างป่า
มา ทวงความยุติธรรมให้กับ หูพับนะคะเพราะว่าจะพูดกันตรงๆแล้วเนี่ยช้างเป็นสัตว์สงวน แล้วก็พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9ท่านได้บอกไว้แล้วว่า ไม่ให้ย้ายช้าง เพราะว่าช้างเนี่ยเป็นสัตว์ที่ทำให้ป่าเนี่ยไม่เสื่อมโทรมใช่ไหมคะช้างมีประโยชน์มากและการย้ายช้างเนี่ยมีอัตราเสี่ยงสูงมากมีข้อกำหนดไว้ด้วยถ้ามีการล้มตายเนี่ยคุณต้องติดคุกถึง15 ปี แล้วจะต้องประเมินความเสี่ยงแต่ว่าวิธีการที่เราเห็นแล้วเนี่ยมันเป็นวิธีการที่ไม่ใช่มีการเตรียมการมันเป็นการเร่งรีบเกินไป ช้างไม่ได้อดอาหาร สำลักฉีดยาเกินกำหนดคาดการณ์ผิดว่าช้างอายุเท่านี้เท่านี้ เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ย อธิบดีเนี่ยต้องออกมารับผิดชอบคือต้องลาออกไปเลย เพราะว่าคุณไม่ได้ศึกษาในเรื่องนี้อย่างแท้จริง แล้วตามที่เราดูในสื่อต่างๆของ TikTok ของชาวบ้านทั้งหลายแหละที่ชาวบ้านโทรมาหาดิฉันชาวบ้านบอกว่าไม่เคยเดือดร้อนกับช้างตัวนี้เลย ตรงนี้เลยทุกคนก็ให้มันนอนกินอาหารที่มีความสุขกัน แต่คนที่ได้รับผลประโยชน์คือ คนที่อยู่ไร่ใหญ่ ๆ ที่มาให้ตั้งแคมป์ทำนู่นทำนี่ อยากจะถามด้วยว่า คุณเอาสิทธิ์ตรงไหนอยากดู พื้นที่การใช้สิทธิ์ในป่าสงวน มาทำตรงนี้ ว่าทำไมออกสิทธิ์เอกสารสิทธิ์ให้ได้ตั้งเป็นหลายหลายร้อยไร่ เพื่อมาทำที่ ของส่วนตัว ช้างที่อยู่ในป่า และคนที่อยู่ในพื้นที่ คือต้องเขาอยู่ร่วมกันกับช้างได้อยู่แล้วไงคะแต่ตอนนี้ทำไมอุทยานให้ คนซึ่งไปทำมาหากินไปหาผลประโยชน์ใส่ตัวเนี่ยมาเบียดเบียนช้างแล้วไล่ช้างด้วยวิธีที่
ป่าเถื่อน
ทารุณโหดร้ายมากมันสะเทือนใจป่าเถื่อนแล้วก็สะเทือนใจที่สุดบอกตรงๆเลยว่าเราช่วยหมาแมวมาเรายังไม่สะเทือนใจเท่าตรงนี้เลยเพราะว่า
ป่าเถื่อน
เขาน่ารักแล้วก็เป็นสัตว์ใหญ่มากใช่ไหมคะพอเห็นแล้วมันแบบ รับไม่ได้อะรับไม่ได้เลย
มันบ้าระห่ำขอใช้ว่าบ้าระห่ำ
ใช่บ้าระห่ำคุณทำกับวิธีการเอารถขนอ้อยมาอย่างเงี้ยฉีดเข้าไปอย่างเงี้ยน้อง ต้องอดอาหารแต่นี่คุณเอาอาหารมาล่อเพื่อให้เขากินพอเขากินแล้วคุณฉีดเข้าไปตั้ง5 เข็มเนี่ยมันคืออะไร5 เข็มนะคะ5 โดส
มันคือ
แค่น้องเข่าทรุดไปตอนนั้นคุณต้องหยุดและประเมินแล้ว แต่คุณไม่ประเมินเลยนี่คือการทารุณกรรมและการต้องการฆ่าเขา
ทารุณยฆาต ทารุณยฆาตขอตั้งคำนี้ได้ไหมคะ
พูดง่ายๆเราเป็นฆาตกรอ่ะ คุณต้องการให้เขาตายเพราะว่าพวกคุณได้ผลประโยชน์กัน
อันนี้
ประชาชนในพื้นที่ที่เป็นชาวบ้านจริงๆทำมาหากินปลูกอ้อยปลูกอะไรทุกคนเขาพอใจกับการที่มีช้างอยู่ร่วมในชีวิตกับเขา แต่ว่า กรม อธิบดีและทุกคนหาผลประโยชน์ใส่ตัวด้วยการให้คนทำธุรกิจเข้าไปสร้างสนามกอล์ฟสร้างบ้าบอคอแตกซึ่งเพราะฉะนั้นคุณต้องลาออกอย่างเดียวเท่านั้น
เราต้องทบทวนพื้นที่ของคนเศรษฐีทั้งหมด
เราจะต้องทบทวนทั้งหมดเรื่องพื้นที่พวกนี้เราจะต้องสืบให้หมดว่ามันถูกต้องแค่ไหนคุณสมควรเข้ามาอยู่ได้เหรอป่าสงวนพื้นที่สงวนไล่สัตว์ป่าอยู่และคนที่มีพื้นที่ทำกินคนที่พื้นที่ในแท้จริง แต่ตอนนี้กลายเป็นแบบการไปสร้างรีสอร์ทไปตั้งแคมป์ไปทำอะไรทุกสิ่ง ทุกอย่างแล้วคุณมาฆ่าสัตว์ของพวกเราเนี่ยเพื่ออะไร คุณเลวมาก คุณเลวมาก ฉันเห็นความน่ารักของเขาทุกวันแล้วคุณรู้ไหมคุณอาจจะเป็น ทำให้ประชาชนเกือบค่อนประเทศเกิดความซึมเศร้า มีแต่ทุกคนโทรมาร้องไห้กันมันเป็นภาพที่มันแสลงใจมากเลยในขณะที่ไล่ช้างตัวเดียวแค่นี้มาทำไมตั้ง200 กว่าคนเป็นบ้าหรือไง บ้าไปแล้วใช่ไหม ออกไปเลยอธิบดี ผอก็เหมือนกัน ต้องออกไอ้ด้วยนะ ฉันพูดด้วยความนี้ เพราะดิฉันสงสารสัตว์ใหญ่ที่พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9และทุกพระองค์พยายามปกป้องมาปกป้องให้ช้างอยู่คุณอย่าลืมที่ช้างอยู่เนี่ยในป่าเนี่ยมูลของช้างเนี่ยมันจะสร้างความให้ป่าอุดมสมบูรณ์มากเลยแล้วการที่ช้างกินพืชผักกินอะไรต่ออะไรช้างก็สร้างแสงสว่างให้กับทางเดินทำให้ป่าถ้า ในป่าไม่มีช้างป่านั้นก็เสื่อมโทรม ทุกวันนี้ต้องการไล่ช้างเพราะอะไรเข้าไปตัดไม้ทำลายป่ากันใช่ไหม
ใช่
เข้าไปสร้างรีสอร์ทกันใช่ไหม
ใช่
เข้าไปทำมาหากินกันใช่ไหม
ใช่
แล้วประชาชนที่อยู่กันที่แบบไม่มีจะกินแล้วอยู่กันอย่างกับช้างอย่างมีความสุขเนี่ยคุณไปทำลายจิตใจเขาได้ยังไง เพราะฉะนั้นลาออกไปซะแม้กระทั่งหมอ5 คนก็ต้องลาออกไป
ใช่ หมอด้วย
ช้างตัวเดียวเนี่ยคนมา200 คนบ้า ฉันเคยเห็นคนที่เขาไล่ช้างเขาออกมาปิ๊กปิ๊กช้างเขาใหญ่เขาเดินกลับเข้าไปอย่างน่ารัก
มันก็มีการทำประชามตินะคะก่อนที่จะจัดการกับช้างเนี่ย
มันต้องมีการ ไม่ต้องอะไรแล้วทั้งนั้นเลย เดี๋ยวเราจะไปยื่นหนังสือนะคะเราจะไปยื่นหนังสือว่าคุณสมควรลาออก ต้องควรลาออก ตามจริงแล้วต้องควรลาออก อันนี้ขอไปยื่นหนังสือก่อนนะคะดาราแห่งชาตินะคะเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ใหญ่มากและอธิบดีสมควรที่จะต้องลาออกถูกไหม
ถูกไหมคะ